ถ้าพูดถึงปืนยาวที่มีขนาดหน้าตัดกระสุนที่ใหญ่ที่สุดที่ประชาชนครอบครองได้ ก็ต้องนึกถึงปืนยาวที่มีขนาดจุดสี่สี่แมกนัม ซึ่งตัวโมเองเนี่ยเคยเห็นอยู่ สอง ชนิดก็คือปืนยาวที่เป็นคันเหวี่ยงจุดสี่สี่แมกนัมกับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือกระบอกนี้เป็นปืนไรเฟิล bolt action ขนาดจุดสี่สี่แมกนัมอันนี้จะเป็น Ruger เจ็ดเจ็ดทับสี่สี่ นะคะ รุ่นนี้แทบจะเป็นรุ่นเดียวเลยที่เข้ามาขายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งโมก็เคยได้ทำรีวิวไปแล้ว แต่ว่าโมยังไม่ได้มีโอกาสมาทดสอบกลุ่มกระสุนในระยะไกลให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สนามมทบสิบสี่นะคะ เราก็จะมาทดสอบในระยะ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ หนึ่งร้อย เมตรให้ชมกันว่ากลุ่มเนี่ยจะเป็นยังไง กระสุนที่ใช้ขนาดจุดสี่สี่แมกนัมน้ำหนักหัว สองร้อยสี่สิบ เกนเป็นของแบรนด์ไทยอาร์มค่ะ สำหรับโดยส่วนตัวนะคะ โมคิดว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยโมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยิงได้เหมือนพวก Precision Rifle ที่ต้องยิงแม่นยำขนาด Sub MOA นะคะ ปืนอันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในการล่าสัตว์ใหญ่ ฉะนั้นน่ะกลุ่มอ่ะถ้าจะกว้างเท่าฝ่ามือโมก็ถือว่าหวังผลได้ค่ะทุกคน นัดที่หนึ่งนะคะ ระยะ ห้าสิบ เมตร นัดที่สองนะคะ ครบแล้วนะคะ สาม นัด ซึ่งแรง recoil นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมกับที่ตอนโมรีวิวเลย สะท้านไหล่มากๆนะคะ ยิงหนึ่งนัดนี่คือต้องจับเป้าใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยทุกคน Record เปลี่ยนเป็นคุณปิงยิงบ้างนะคะ ระยะเดิม ห้าสิบ เมตร สาม นัดค่ะ นัดที่หนึ่งเริ่มเลยค่ะ
โอเค เคลียร์ครับ
สำหรับ ห้าสิบ เมตรที่ดูกลุ่มผ่านกล้องไปนะคะ ก็กลุ่มกว้างเท่าฝ่ามือแล้วค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ สำหรับตัวปืนเนี้ยเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ โมว่ากลุ่มน่าจะกว้างเป็นฟุตเลยค่ะ โอเค โหลดนัดที่หนึ่งค่ะ ไปดูกลุ่มกันค่ะทุกคน เป้าที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ บอกก่อนเลยว่าโมเล็งตรงกลางนะคะ ตรงนี้เลยระหว่างจุดดำสองจุด กลุ่มก็จะตกลงมานะคะ จากจุดที่โมเล็งอยู่ประมาณ หก นิ้ว ก็ปกตินะคะทุกคน เพราะว่าเราตั้งกล้องที่ ห้าสิบ เมตร แล้วมายิงในระยะ หนึ่งร้อย เมตร กลุ่มกระสุนเนี่ยก็ตกลงมาอยู่แล้ว สำหรับกลุ่มกระสุนก็จะได้ประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะคะ ไม่ต่างกับ ห้าสิบ เมตรเลย ซึ่ง ร้อย เมตรและกลุ่มเท่าฝ่ามือ เรียกได้ว่าไว้ใจได้แล้วนะคะสำหรับปืนรุ่นนี้ ก็การทดสอบนี้นะคะ โมทดสอบมาเพื่อที่ว่าเห็นหลายๆคนนะคะ ซื้อปืน Ruger เจ็ดเจ็ดทับสี่สี่ รุ่นนี้ตามโมหลายท่านมากๆนะคะ แล้วพอโมมาทดสอบให้ดูเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมันประมาณฝ่ามืออยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคน มันเป็นเรื่องปกติของปืนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ที่ยิงด้วยกระสุนขนาดจุดสี่สี่แมกนัม ซึ่งหัวกระสุนเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ ออกแบบมาเพื่อล่าสัตว์ใหญ่ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ